สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวย มื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยกสิมา นำเสนอแนวทางเลขลาวพัฒนาคือเก่าเนาะค่ะ เลขลาวพัฒนามื้อวันที่สาม เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาของเฮากะ ถือ เลข เด่นทั้งสามตัวเนาะค่ะ เฮาให้เด่นไว้ ห้าแปดหนึ่ง ลาวพัฒนาก็ออก แปดห้าหนึ่ง สี่สามเนาะค่ะ เลขลาวพัฒนาพัฒนาของเฮาเมื่อวานนี้ก็เข้าเลขเด่นตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ตามก็ คงสิโชคดี กันอยู่เนาะค่ะเมื่อวานนี้ เลขเจาะ สี่สามกับไปเข้าอยู่สิบหกตัวสูตรสิบหกตัวชุดสิบหกตัวเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดสิบ่ได้ลงสิบหกตัวให้เบิ่งเด้อค่ะ ถ้า เอฟ ซี อยากได้สิบหกตัวก็โทรเข้ามาในเบอร์ส่วนตัวของแอดเด้อค่ะ โทรเข้ามาในเบอร์ส่วนตัวของแอดแอดก็สิได้บอก ไปทางส่วนตัวเนาะค่ะซึ่งอาจารย์เพิ่นว่ามันเบิ่งหลายตัวโพดว่าซั่นย่านพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเฮ็ดเลขหลายตัวหลายคู่ ทางอาจารย์เพิ่นก็เลยบ่ลงให้เนาะค่ะ มื้อนี้เลขลาวพัฒนาของเฮาก็เด่น เด่น หนึ่ง สี่ เจ็ดค่ะ สองตัว สองตัวบนล่าง สองตัวบนล่างก็สิมี สี่แปด ห้าแปด หกแปด สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด นี่แหละค่ะคือเลขลาวพัฒนาสองตัวของเฮามือ วันพุธมืออื่นนี่เนาะค่ะ สำหรับสามตัวก็จะมี อยู่ห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ สามตัว สิมีอยู่หาคู่หาหางถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเขามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับเลขมันก็มีมือเข้ามือหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะบ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใด บ่ว่าเลขลาวเลขห้าน้อยเลขรัฐบาลมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ เมื่อนี้ เลขสามตัวของเฮาก็สิมี สาม ห้าเจ็ด หนึ่ง ห้าเก้า เก้า แปด เจ็ด หนึ่งเจ็ดแปด สอง สี่แปดนี่ล่ะค่ะมีอยู่ห้าคู่ห้าหาง ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะกดติดตามเพื่อสิได้ เบิ่งคลิปใหม่ๆของแม่น้อย ต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้ แม่น้อยพารวยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อเอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพบมาพ้อกัน กับ ลาวสตาร์ลาว พัฒนา และก็ห้าน้อยใหม่เนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มี คำว่าจน กะอย่าสให้มีในตัว เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะให้ มีแต่คำว่า รวยรวยรวยกันสุขูสุคนเนาะค่ะมื้อนี้ แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ